ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox
เย้
วันนี้เรามาเล่นเกม
เล่นเกมโลกพิศวงงงงวย เราจะต้องไปตะลุยอวกาศหลายอวกาศนะ
ใช่
มันจะมีแบบว่าหลายดาวเลยแหละเนี่ย
ทุกคน
อันนี้เราเดินสำรวจแถวนี้ดูสิ
ลุงหนึ่งพี่น่ากลัว
มันมีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ป่ะเนี่ยที่เราจะต้องไปมีโลกแมวเหรอ อันนี้อาจจะเป็นโลกแมวไหม
ใช่ ลุงหนึ่งพี่น่ากลัว
ไม่ต้องกลัวหรอก ดูที่มีอะไรเนี่ยอันนี้โลกอะไรนะ อันนี้ดวงตาเหรอ
เขาได้เห็นเราทุกอย่างเลยนะลุงหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ไปกันเถอะ
เดี๋ยวดูก่อนสิมีโลกอะไรอีก โอ้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดู
รถบัสมาแล้วนะลูกหนึ่ง
อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อันนี้เขาเป็นนิ้วเหรอ มีอันนิ้ว เป็นนิ้วทุกอันเลยอ่ะ
เอา
หัวก็ยังเป็นนิ้วเลย
ลูกหนึ่งมาเร็ว
ไปไหนอ่ะ
มานี่ดิ
เราไปทางไหน ต้องขึ้นรถบัสเหรอ ไปซื้อตั๋วก่อนไหมเหรอ ตรงนั้นเห็นเขียนว่า ticket อะต้องไปซื้อตั๋วเปล่า
เราต้องไปซื้อ ตั๋วก่อน เราน่าจะต้องไปซื้อตั๋วก่อน เขาบอกว่าอันนี้เป็นรถบัสแบบใหม่ด้วยนะรุ่นหนึ่ง
ไปทางนี้นะ
นี่ไง เขาขายตั๋วตรงนั้นน่ะ เอาไปซื้อตั๋วก่อน เอา
บันทึกที่หนึ่ง
ต้องที่เดียวกันเหรอ
ใช่
ต้องไปที่เดียวกันเหรอ
อันนี้
อันเนี้ยโอเค
ไหน
สวัสดีครับคุณลูกค้าไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะรับตัวแบบไหนดีครับ
คุณเจ้าหน้าที่ครับ ยัง ช่วยลูกผมนะครับ คือเขาหายตัวไปสองอาทิตย์แล้ว ผมไม่สามารถติดต่อเขาได้เลย ยังไงให้คุณเจ้าหน้าที่ช่วย การ์ดเขามาดูแลหน่อยสิ เอาตัวชายคนนี้ออกไปที ได้โปรดเถอะครับ ผมมีลูกแค่คนเดียว ยังไงช่วยเหลือผมทีครับ คุณ
ยังไงเลือกตัวได้หรือยัง
ตัวแบบไหนก็ได้เอาตัวแบบไหนก็ได้รีบเอามา
ซื้อเร็วเอวะ
จ่ายหมดตัวเลยจ่ายหมดตัวเลย
รีบซื้อรีบซื้อเร็ว
เอาไปทั้งตัวเลย
สวัสดีครับผู้โดยสารทุกท่าน ขณะนี้เที่ยวบินได้พร้อมแล้ว จะพาคุณไปตะลุยจักรวาลต่างๆแล้ว ขอให้ทุกคนมาขึ้นเครื่องหน้าทางขึ้นได้เลย
วันชีส
วันนี้หนูได้แทนที่มนุษย์
อันนี้อันนี้อันนี้ด้วย
วัสดุเดียวคือชีสและชีวิตเป็นเพียงกลิ่นเหม็น
อันนี้คือจักรวาลแมว
โอ้นี่จักรวาลหนู
สิ่งที่เขาจะทำก็คือ นอนหลับอย่างเดียว จักรวาลแมว หุยต่อไป
พวกเขาจะทำอะไรมากนอกจากนอนหลับอย่างเดียว
นี่ลุงหนึ่งตรงนี้คือจักรวาลสองดี
เอ้าเหรอ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ เหมือนไมน์คราฟปะเนี่ย
ใช่แค่แม่ครับเนี่ยแหละ
ติดอยู่ในโลกพิกเซล
อันนี้คือจักรวาลฟอง
ของสบู่เหรอ
ถ้าไปชนกับใครนี่คือแตกเลยนะ
ถ้าชนกับใครแตกเลยเหรอ ไป
เฮ้ยพวกนายสวัสดี
เขาบอกไปถ่ายรูปก่อนไหม
สวัสดีพวกนาย
นี่เขาบอกไปยืนถ่ายรูปตรงนี้
อุ้ย
โฟโต้ไปลุงหนึ่งไว้ โอเค 5 4 3 2 1แชะเรียบร้อย
ไป
ฝั่งนี้ก็มีนะถ่ายเปล่า
เฮ้พวกนายพวกนาย
นี่ถ่ายตรงนี้แล้ว อ้าวพี่วางมายืน แล้วนี่เกาะอย่างนี้5 4 3 2 1
ชักเกิล
แชะเรียบร้อยไปได้
เฮ้พวกนายนี่คือรถจักรวาลแบบใหม่ฉันจะพาพวกนายไปเอง
เอาเหรอหุ่นยนต์เขาบอกเงี้ยเหรอไอ้นี่มันรถบัสนี่มันจะไปจักรวาลได้ยังไงอ่ะ
ใช่
ไปขึ้นกัน
มันบินได้
พูดเป็นเล่นรถบัสมันจะบินได้ยังไง เฮ้ย
เฮ้ย
Here we go.
มันทะลุมิติออกไปเลยอ่ะ
I recommend hanging on.
โอ้ เราจะเข้าไปช่องเขียวๆเนี่ยเหรออ๋อไปอ๋อมันความเร็วเหนือเสียงง่ายแบบทะลุไปอีกจักรวาลเลยเอานี่เราไหนบอกนั่งรถบัสเอาเครื่องบินจริงๆด้วย
ใช่
เอาเป็นรถบัสแบบเครื่องบินเหรอ
ไป
อ๋อแบบใหม่
ไม่เคยมีมาก่อนอ่ะ
เข้าไปตะลุยอวกาศเลยจักรวาลเฟอร์นิเจอร์
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจักรวาลแรกนะครับ จักรวาลเฟอร์นิเจอร์ อันนี้เป็นคอลเลคชันใหม่นะครับสำหรับโซฟาที่วางทีวีแล้วก็แจกันนะครับ ทุกท่านสามารถเดินเข้าไปดูที่โรงงานผลิตนะครับ ได้เลยนะครับเราขออนุญาตเข้าไปแล้ว เดินดูตรวจสอบได้เลยครับ ท่องเที่ยวให้สนุกนะครับ
คนมาเป็นโต๊ะอ่ะ
ดูหน้าเขาดิ เขาร้องไห้อยู่เลยอ่ะ
ไป
นู่นดูเจ๊คนนั้นนี่หัวหายไปเลย เขามาทำเป็นแจกันอ่ะ
เอ้ยนี่มันเจ็บปะ
ใช่ไหม
เจ็บไป
เจ๊ไฟเหรอ
เจ็บไป
ดูคนนี้ดิน่ากลัวจังเลยอ่ะ
ไปกัน
แล้วเราจะโดนจับทำวะเนี่ย
ไปดู
เฮ้ยดูนะ
เฮ้ยเฮ้ยคนนั้นมีชีวิตอยู่ เฮ้ยเอาเฮ้ยมันยังมีชีวิตอยู่นี่เขาไม่ได้สตาร์ฟไว้เหรอ เฮ้ยดูดิ อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย ยังไงอะเนี่ย
ทีวี
พี่วะ
หน้าเขาดูหวาดกลัวมากเลย
เดี๋ยวเขาก็ตื่นอ่ะ พี่คนนี้ก็ไม่มีหัว ห้องนี้ห้องอะไรอ่ะเฮ้ยดูตัวนั้น
หิวหิวจังเลย
สยองอ่ะเขาไม่ได้
เราควรจะเข้าไปดีไหม
เขาไม่ได้ เขาไม่ได้เขาไม่ให้เข้าเขาทำเป็นที่ให้ดูเฉย เฮ้ยตัวอะไรน่ะ
พิซซ่าอร่อยจริงๆ
เฮ้ยกินพิซซ่าอยู่
ลูกหนึ่งดูรูปนี้ดิ
สยองมาก
ไปกัน
จานหน้าหล่อ
นี่อะไรอะตรงห้องนี้
เอ้ยถ้วยหน้าหล่อ
ห้องนี้มีอะไร หรือว่าไง
เฮ้ย
โอ้ย
ฉันจะจับตาดูเธอทุกวี่กัน
ตกใจเลย
ตามพี่ดามาพี่ดาคือเนี่ย
ต้องหนีเหรอหนีเจ้าทีวีเหรอ
เฮ้ย
พี่ดาเจออะไรอ่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกันนะกลัวไปหมดแล้วเนี่ยเอาอะไรเนี่ยกุญแจสีฟ้า ทำไมไฟมันมืดอ่ะ
คงแกกี่ก้าวอยู่อ่ะ
อุ้ยแล้วห้องนี้คืออะไรเนี่ยอุ้ยดูดิ
เฮ้ยช่วยพวกเราด้วยเราถูกจับตัวมาเอามาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์
น่ากลัวมากอ่ะ
เฮ้ย
นี่อะไรอ่ะจดหมายโอ้ พระเจ้าช่วยเราหน่อยหากุญแจสีฟ้า
เราไม่เจอเลย
สยองมากเลย
ทีวีมันว่าไงอ่ะ
ทีวีมันไม่พูดหรอก
ลองไปทางนู้นก่อนแล้วกัน ต้องไปหากุญแจสีฟ้าเหรอ อุ้ยดูโต๊ะกับเก้าอี้ดิสยองไปหมดแล้วเนี่ยโอ้โหน่าอะไรกันอะ
อะไร
ทีวีมันมองตามด้วยอะ
น่ากลัวจังเลย นี่เจอแล้วจรวดอะไรเนี่ย
เราเก็บดิ
ใช้แบตเตอรี่
เครื่องบินนะ
เฮ้ยดูนี่
อุ้ยหัว นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย มันจำสแกร์
มนุษย์นั่งเก้า
นี่ตรงนี้อะไรอะลุงหนึ่ง
ไม่รู้ก็มีอะไรให้เก็บ
มีคำให้อ่านเนี่ยตรงเนี้ย
ดูก่อน
เฮ้ยเพื่อนสินค้าที่นายสั่งอ่ะมันอาจจะช้านิดนึงนะตอนนี้ฉันรู้ว่ามันขายดีมากในตลาดมืด แต่เดี๋ยวฉันจะรีบออกตามล่าให้เข้าใจนะ
เมื่อกี้เราเก็บจรวดกับไอ้นี่มาแล้วลองกลับไปห้องนู้นเป็นแบตเตอรี่ใช่ไหมลองเอาไปใส่ไหม ไปตรงนี้ดูเครื่องนี้เครื่องปั่นไฟปะ
เดี๋ยว
นี่ไงเอาแบตเตอรี่มาใส่ได้แล้วปั่นไฟได้แล้ว
ผมคิดว่านะ
อ๋อแปลว่าช่วยกันร่วมภารกิจนะ ใช่ไหม
เค
เจ้าทีวีมันคอยมองตามเราตลอดเลยอะ
นี่ยังไงต่ออ่ะ นี่ไฟห้องนี้เปิดแล้วไฟห้องนี้ติดแล้วเราปั่นไฟห้องนี้ติดแล้ว อุ้ยนี่อะไรอีกอ่ะ นี่
นี่ไงกุญแจ
เอากุญแจสีฟ้านี่ไงอ๋อ
เอ้ยเขาเปิดห้องให้
อ๋อ
ทางนี้ทางนี้
เอาไป
อุ้ย
อ๋อทำภารกิจด้วยกันไงสามคน
นี่นี่
ไป
ห้องนี้ห้องนี้ห้อง
นี่อะไรอ่ะ อุ้ย
ช่วยพวกเราด้วยช่วยพวกเราด้วยพาฉันกลับไปหาพ่อกับแม่ฉันทีฉันจะหายตัวมา2 อาทิตย์แล้ว พ่อแม่ฉันคงเป็นห่วงแล้วล่ะ
เราต้องเปิดท่อ
โอ้ยตายแล้วทำไงดีอ่ะ ดูเขากลัวกันหมดเลยอ่ะ เปิดไงท่อเปิดได้ไหม ช่วยกัน
เดี๋ยวนะ
ไป เอาค่อยๆเข้าไป
ดูข้างล่างก่อนเฮ้ยดูข้างล่างก่อน
มีอะไร มีอะไรอ่ะ
พี่เพื่อน
อุ้ย เหรอ ต้องไปช่วยเขา
เปิด
นี่อะไรกัน
เฮ้ย
นี่มันโรงพยาบาลนี่น่ะ
เลเซอร์
โรงพยาบาลเหรอ
มีเลเซอร์ด้วย
ระวังนะต้องโดดหรือเปล่าโดดได้ปะ เลเซอร์เหรอจริงเหรอ
มาแล้วมา
เราโดนไม่ได้ใช่ไหม
โดนไม่ได้โดนไม่ได้
อยู่ไหนเลเซอร์
เร็ว
ระวังนะ
ระวังนะตรงเนี้ย
ตรงนี้มีอันนึงนะพี่ว่า มาแล้วหุ่นเอ้ยไอ้ตัวนี้มาเราต้องหลบปะเนี่ยไอ้ตัวรถเข็นน่ะ อ๋อ มันจะเห็นเราเรารีบเดินมาเราแอบฝั่งซ้าย
อุ้ยเขาเอาคนมาทำเป็นหุ่นเชือดอะ
มีอะไรให้เก็บป่ะดูสิ
เนี่ยดูดิ
โอ้โหเดี๋ยวรอมันไปก่อนแล้วเราค่อยนี่ รอมันไปข้างหลังก่อน
ถ้ามันไปทางเนี้ยเรารีบไปเลยนะ
เออเดี๋ยวรอมันไปข้างหลังนะแล้วเรารีบไป
ไปข้างหลังเหรอ
เดี๋ยวมันวิ่งไปทางนู้นก่อนเลยเราไปแล้วออกเลยนะ ไป
ไป
นี่มันห้องอะไรเนี่ยลุงหนึ่งมันมีตัวอีกตัว
ไปทางนู้นไปทางนู้นซ้าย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 ห้องเขียวเร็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 ว
ได้แล้วเหรอ นี่มันมีของให้เก็บอ่ะกุญแจแดงกุญแจแดงได้กุญแจแดงมา
อ้าวเก็บแล้วเหรอ
เก็บกุญแจแดงมา
อ๋อยังไม่มาเลย
แต่มันยังไม่ไป
มาไง
ไม่ลองปีนดู เนี่ยปีนได้
นี่เราไปไหนอะ
แต่เด็กในห้องนี้หายไปหมดเลยอะ เหมือนว่าประตูถูกทำลายออกมา
ห้องใจแดงไปไหนอะ อ๋อประตูเนี้ยเหรอที่เปิด
เนี่ยประตูเนี้ยประตูเนี้ย ทีวีหายไปแล้วอะ
ไปเข้าไป
ไป ทุกคนตรงนี้มีอะไรต่อเนี่ยมีถัง
อืมมีถัง
รู้สึก
นี่เครื่องตัดเปล่าตัดชิ้นส่วนเนี่ย
ถังจัน เฮ้ย ทางนี้
ห้องนี้มีอะไรอ่ะ ธรรมชาติของมนุษย์คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ต่อตัวกันเหรอ อุ้ยน่ากลัว เฮ้ย
อุ้ย
คืออะไรกัน พวกเก้าอี้เหรอ มาเต้นรำกันเหรอ
เฮ้ย เราเข้าไปเลย
เฮ้ยเขาจะมารวมร่างกับให้เราเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือเปล่า ใช่ไหม เขาจะเอามาผลิตใช่ไหมเอาคนมาผลิตเป็นเฟอร์นิเจอร์แน่เลย โอ้ดูดิ โอ้ย โอ้โหน่ากลัวจังเลยอ่ะเขาสะพานโค้งกันหมดเลยอ่ะ
เจ็บฉันต้องไปช่วย
ได้โปรดไม่นะ โอ้ยแบนเลยอ่ะโอ้ย กลายเป็นเก้าอี้เลย
พี่ว่าไปทำแบบนี้เถิดเราได้เจอจริงจู
ดู
อยู่ไม่ได้แล้วเราหนีออกจากที่นี่กันเถอะ
เนี่ยแถวๆเนี้ยอาจจะมีอะไรเพิ่มเติม
ตรงนี้คือ
จ๊ะเอ๋จะไปไหนจ๊ะ
ไม่ให้เราออก
เรากลับไปที่เดิม
ไม่ได้ โอ้ยก็ปิดประตูโอ้ยก็ปล่อยควันพิษเรา โอ้ยเออเออเหม็นเออสลบไปเลยอ่ะ
แล้วเรามาที่ไหนเนี่ย
เอ๊ะไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เขาขังเราไว้อะ
เราจะอาจจะถูกจับเป็นเฟอร์นิเจอร์เหมือนกันหรือเปล่า
ดูตรงนี้สิ <gasps> มันต้องกระโดด
โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยตายแล้ว โอ้โห
ดูดิครับ
หนึ่งออกมาแล้ว
ทำไมอยู่ที่ไหนกัน
อ๋อสวัสดีรู้
สวัสดีโหตื่นเต้นไปหมดแล้วเนี่ยโอ้ยตรงนี้ป่ะเนี่ยที่
ที่แบบ
ตรงนั้นมีอะไรอ่ะมันมืดมองไม่เห็น
เฮ้ย
อะไร โอ้ยเฮ้ยแอบดูอยู่ใครอ่ะ
ตัว
เราไปดูดาวนี้ก่อน
เฮ้ย หุ่นเชือด หุ่นเชือด
โดดไปสิ
เฮ้ยพี่ว่ามาอยู่บนหุ่นเชือดเนี่ย
อืมฮึ อุ้ย
เราตัวเล็กอะเราตัวเล็กลงอะ
ใช่ใช่ใช่ รู้สึกเหมือนตัวเล็กลงเลยอะ หรือมันใหญ่ขึ้นอ่ะ
อันนี้คือห้องที่เราเห็นนี่น่ะ
เฮ้ยเอาแล้วมันติดอีกแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่ามีหนูสกปรกสองตัวหลุดเข้ามาในห้องของเราแล้วล่ะ เราอาจจะต้องกำจัดมันทิ้งซะ ฉันจะเผามันให้ไหม้แล้วเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ ชิ้นสวยๆของฉันฮ่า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 
พี่ดาเนี่ยแหละ อ้าว
หนีเหรอ
ต้องให้มันเป็นโจมตีกันอ่ะ
แล้วทำไงอ่ะ
ให้มันโจมตีกันเอง
หลบเลเซอร์ด้วยนะทุกคน
โจมตีเอง
โอ๊ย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 
ฉันจะทับให้แบนเลย
เราต้อง
หลบไฟด้วยจากไมโครเวฟอะ
ล่อให้มันหันไปยิงทางโน้น ล่อมันต้องล่อมันหันไปยิงพวกเดียวกันเอง
ใช่เลย
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ถ้ามันแรงเราก่อน
ใช่มันจะสลับกันโจมตี เอาไปหลังตู้เลย มาเลยมาเลยแอบหลังตู้หลังตู้
เฮ้ยเราสามัคคีกันเราก็ชนะ
เอาตอนนี้หลบตู้ก่อนวิ่งหนีหลบตู้ เดี๋ยวตู้หยุดโจมตีแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปนี่ อีกทีเดียวอีกทีเดียว
ไปหลังตู้ หลังตู้ไม่ได้หลังตู้ ไปหมด
ยิงเรียบร้อยโดนแล้วไม่เป็นตอตะโกไปเลยไงเกียมเลยเอ้า เจ้าไมโครเวฟยังไม่ตายนี่ ไม่เป็นไรเหลือหนึ่งชีวิตเหมือนกัน เก็บของ
เราใส่ข้างๆเราใส่ข้างนะ
เจ้านี่ยังเหลืออยู่เหรอ
เราใส่ไมโครเวฟเราใส่ข้างไมโครเวฟอ่ะ
โอเคโอเค
เราใส่ตรงเนี้ย
ยังไง
เนี่ย
ไหน
ใส่ตรงใบพัดลมเลย
ใส่แล้วเบอร์เกอร์ออกมา
เจ๊ อยากกินเบอร์เกอร์ไหม
เดี๋ยวรอให้มันเป็นเขียวๆอ่ะ เขียวยัง
เขียวแล้วใส่เลยใส่เลย
เอาพี่ดาวใส่
ใส่อีกใส่ยังเบอร์เกอร์ไหมไม่จ้าเบอร์เกอร์ไหม
มาช่วยสู้เหรอ
ใส่แล้ว
เอาเหลืออีกทีเดียวอีกทีเดียวมันจะตายแล้ว
ได้แล้วนะ
เรียบร้อย ได้แล้วโอ้โห
เป็นไงพี่ดาพี่ดาเก่งเวล่า
เอาเรื่อง
ไปเถอะเรากลับกันเถอะไม่ไหวแล้วที่เนี้ย
เอ้า
สวัสดีครับผมกลับมารับแล้ว
ฮิฮิฮิหนีฉันไม่รอดหรอกฉันจะตั้งระเบิดเวลาไว้ฮ่าฮ่าฮ่า
กับตัดเป็นสองท่อน
เราได้กลับแล้ว
แม่
รถระเบิดเหรอ
ใช่ระเบิด เอ้ยพี่เราจำตอนนี้ได้อะ ไมโครเวฟติดตั้งเรา เขาบอกว่าตามเรามาทุกที่
เหรอ
เออเขาก็เลยมาระเบิดเรา ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกด like กด share กด Subscribe ให้พวกเรานะคะ
EP 2นะครับตอนนี้ EP 1เราจบไปก่อน
ฝากกด
like กด share ด้วยเย้
บุยบุยมาเหยียบตรงนี้มาเหยียบตรงนี้ และบ๊ายบายเดี๋ยวกลับมาใหม่นะจ๊ะทุกคน